อย่าพยายามเป็นเศรษฐีข้ามคืน เพราะนั่นมักจบลงด้วยการเป็นคนจนข้ามคืน แต่จงมุ่งมั่นเป็นเศรษฐีข้ามทศวรรษ ด้วยการสร้างนิสัยและทักษะที่ถูกต้อง เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้สร้างจากโชคลาภชั่วครู่ แต่สร้างจากการตัดสินใจที่ฉลาด และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นแนวคิด mindset นะครับ ข้อคิดดีๆนะครับ จากเพจสมองไหลนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้น พูดถึงวิธีการเทรดนะครับนะฮะ คลิปนี้ผมมีทริคดีๆนะครับนะฮะ แล้วก็วิธีการเทรดนะครับทำกำไรหลักร้อยหลักพันเปอร์เซ็นต์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนช่องต้นคริปโตทุกคนด้วยนะครับ ช่องที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ โดยเฉพาะ BTC เป็นหลัก แล้วก็พูดถึงทองคำนะครับ ดอลลาร์นะครับนะเพื่อเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับนะอาจจะไม่ได้วิเคราะห์เป็นทางการโดยตรงนะครับ แล้วก็พูดถึงเหรียญที่เป็นกระแสที่สามารถทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ ซึ่งผมเองก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆอยู่บ่อยครั้งนะครับนะถึงจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยในช่วงนี้ แต่ก็มีการวิเคราะห์แล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับใครที่ติดตามผมในกลุ่มก็น่าจะเห็นการวิเคราะห์ของผมนะครับ วันนี้ผมได้ทำคลิปวิเคราะห์ Bitcoin ไปแล้ว แล้วก็ Bitcoin ได้ลงตามที่ผม นะครับวิเคราะห์ไว้เรียบร้อยนะครับนะฮะผมบอกว่า Bitcoin จะลงนะครับตอนนี้ก็ลงมาในแถวแนวรับที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดของผมนะครับ ไปดูได้นะครับ ผมวิเคราะห์แนวโน้มไว้เรียบร้อยแล้วว่า ภายในสัปดาห์นี้นะครับแนวโน้ม Bitcoin จะเป็นยังไง นะครับนะก็ลองไปดูเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเทรด ทำกำไรระยะสั้น นะครับแล้วก็การปั้นพอร์ตนะครับแล้วก็จะพูดถึงแนวคิด mindset ด้านการลงทุนด้วยนะครับนะคลิปนี้ผมตั้งใจมากๆเลยนะครับที่จะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ อาจจะเป็นความรู้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ ถ้าเป็นคนเก่าที่ท้อแท้ไปแล้วนะครับหมดทุนแล้วนะครับเหลือทุนน้อยแล้วนะครับหลักร้อยหลักพันจะไปต่อยังไง ที่เหลือนะครับ ก็ยังเหลือแค่ความอดทนแล้วก็ความพยายามที่เราจะต้องสู้กันต่อไปนะครับต้นทุนเราอาจจะไม่ได้เหลือเหมือนเดิมนะครับแต่เรายังอยากสู้ในวงการนี้นะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบนะครับนะฮะส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ผ่านมา ทุกรูปแบบแล้วนะครับนะ ที่ผ่านมาก็ล้มเหลวหลายอย่างนะครับนะแล้วก็มีข้อผิดพลาดเยอะเลยนะครับนะแต่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับมีหน้าที่ทำตัวให้ดีและพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับหลายๆครั้งที่ผมเนี่ยนะครับ เวลานึกถึงอะไรเก่าๆที่เราเคยทำได้แล้ววันนี้เราทำไม่ได้เนี่ย ผมต้องมานั่งทบทวนตัวเองนะครับว่าทำไมเราเคยทำได้ทำไมวันนี้เราทำไม่ได้ผมจะต้องหาทางนะครับเพื่อจะ ทำให้ตัวเองเนี่ยครับกลับมานะครับทำได้อีกครั้งนะครับนะฮะนั่นก็คือการฝึกฝนแล้วก็การเรียนรู้อะไรซ้ำๆนั่นเองนะครับนะฮะตลาดเปลี่ยนโครงสร้างไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เหมือนเดิมทุกเดือนทุกปีนะครับเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับตามสภาวะตลาด นะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาดูวิธีการเทรดกันนะครับว่า ผมสามารถเทรดทำกำไรหลัก 4-5,000% ภายใน 1 วันได้ยังไงนะครับนะจริงๆผมเคยทำคลิปไว้เยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเทคนิคการเทรดนะครับการปั้นพอร์ตนะครับเทรดระยะสั้นการเข้าไม้นะครับแนวรับแนวต้านกราฟผมสอนไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆหาดูได้เลยนะครับในช่องผมหรือช่องอื่นๆก็มีสอนไว้เยอะแยะนะครับดีๆทั้งนั้นนะครับนะฮะแทบจะไม่ต้องไปเรียนที่ไหนเลยนะครับถ้าไม่อยากเรียนเสียตังค์นะครับก็ดูคลิปใน YouTube ได้นะครับถ้าคุณเรียนรู้ได้คุณเก่ง แต่ถ้าเรียนไม่ได้ต้องการคนที่ทางนำทางนะครับนะเป็นมีที่ปรึกษาอันนั้นเราก็ต้องยอมเรียนนะครับนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะเรียนกับใครนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผลลัพธ์ที่ผมเทรด1วันที่ผ่านมานะครับเทรดทั้งหมดน่าจะเกือบ40ไม้นะครับแพ้กี่ไม้ชนะกี่ไม้นะครับปั้นพอร์ตจากหลักร้อย ไปหลักหมื่นได้ยังไงนะครับหลักร้อยไม่ใช่หลายร้อยนะครับทุนแค่200กว่าบาทนะผมตั้งใจ all in มากๆนะครับนะฮะ คือตั้งใจทำออกมาให้มันมีผลลัพธ์มากที่สุดแล้วก็ ใช้หลักการก็คือ เคยได้ยินคำว่าดอกเบี้ยทบต้นไหมครับแต่อันนี้ก็คือกำไรทบต้นนะครับนะเพราะว่าเราทุนน้อยนะครับตอนที่เสียเยอะเราก็ไม่มีทุนเติม ก็เลยต้องมา ฝึกวินัยนะครับใช้ทุนน้อยๆแล้วก็ใช้ความอดทนสูงมากกว่าจะปั้นพอร์ตได้ นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะฮะไปเริ่มต้นดูกันเลยครับ เหรียญที่ผมเทรดนะครับก็คือเหรียญ AP Coin นะครับนะเมื่อวานมันบวกนะครับ เป็น 100% นะครับนะฮะผมก็ได้วิเคราะห์เข้าไปในกลุ่มมีหลายคนเทรดตามทำกำไรได้หลายคนเลยนะครับนะคนที่ทุนเยอะก็อาจจะทำให้รวยได้เลยนะสำหรับเหรียญนี้ส่วนคนทุนน้อยก็น่าจะได้กำไรกันหลายพันหลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะเดี๋ยวไปดูประวัติการเทรดนะครับผมเทรดเหรียญนี้เหรียญเดียวเลยตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโหมด future นะครับผมจะกดเข้าไปที่ประวัติการเทรดนะครับด้านล่างขวามือ นะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าประวัติแล้วนะครับมาดูกัน อันนี้โกหกไม่ได้แน่นอนนะครับนะเป็นประวัติที่ผมเทรดนะครับแล้วก็เป็นบัญชีจริงนะครับนะฮะใน OKX นะครับ ผมเริ่มเทรดเดือนนี้ก็คือ บ่ายโมงครึ่ง เมื่อวานนะครับ 13:38 นะครับนะฮะ ก็ผมก็ได้วิเคราะห์ไปในกลุ่มให้เพื่อนๆได้เล่นตามด้วยนะครับใครทันเมื่อวานนี้ก็ถือว่า to the moon เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ไม้แรกเนี่ยผมลบไป 53% นะครับนะต้นทุนตอนนั้นมีเพียงแค่ 14-15 ดอลเองนะครับนะฮะทำให้ผมลบไปแล้วเหลือต้นทุนเพียงแค่10 ดอล นะครับผมก็เลยมานั่งนึกคิดว่าวันที่ผมมีทุนหลักล้านบาทเนี่ยครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับนั่งเทรดจนทุนหมดแล้วเงินเติมเหลือแค่หลักพันเนี่ยนะครับผมมานั่งปั้นพอร์ตจากหลักพันกลับมาเป็นหลายแสนเนี่ยได้ยังไง เลยใช้ความนึกคิดนะครับแล้วก็ประสบการณ์เก่าๆนะครับนะฮะทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เทรดแล้วนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาก็มีบทเรียนแล้วก็เจอปัญหามากมายนะครับนะฮะก็พยายามที่จะกลับมาให้ดีทุกอย่าง นะครับผมก็ยังวิเคราะห์แล้วก็อาจจะหายไปบ้างนะครับ ผมก็เลยใช้ทุน10 ดอลเนี่ยนะครับตั้งใจเทรดแล้วก็ นะครับ all in หนักมากนะครับนะฮะแทบไม่หลับไม่นอนเลยนะครับนะฮะใช้ความอดทนสูงนะครับนะฮะ ไม้แรกเสียไปไม้ที่2นะครับเริ่มเทรดใหม่ด้วยทุนนะครับไม่เกิน10 ดอลนะครับนะฮะทำให้ผมบวกกำไรมา9 ดอลนะครับนะฮะ 176% นะครับนะฮะ ไม้ที่2เนี่ยนะครับบวกมา22ดอลนะครับนะฮะ นับไปเรื่อยๆนะครับ ไม้ที่3นะครับบวกมา15ดอลนะครับนะฮะ ไม้ที่4บวกมา18ดอลนะครับ ไม้ที่5นะครับบวกมา48ดอลนะครับ ไม้ที่6บวกมา28ดอลนะครับ ไม้ที่7บวกมา18ดอลนะครับ แล้วก็มาแพ้ไม้ที่8ก็คือเสีย18ดอลเหมือนกันนะครับนะฮะ ไม้ที่9นะครับอันนี้ก็ 4.4 ดอลนะครับนะฮะ ไม้ที่10บวก24ดอลนะครับ ไม้ที่11บวก31ดอลนะครับ ไม้ที่12บวก15ดอลนะครับ ไม้ที่13บวก16ดอลนะครับ ไม้ที่14บวก10ดอลนะครับ ไม้ที่15บวก23ดอลถ้าผมนับผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม้ที่16นะครับบวกไป11ดอลนะครับ ไม้ที่17บวก11ดอลนะครับ ไม้ที่18บวก12ดอลนะครับ อันนี้บวกไป2ดอลนะครับไม่นับนะครับ ไม้ที่19นะครับบวกไปนะครับไอ้ลบนะฮะ5ดอล แล้วก็ไม้ที่20บวก19ดอลนะครับ ไม้21นะครับทำให้ผมลบ25ดอลนะครับเริ่มลบเมื่อเช้าเลยแต่เมื่อวานบวกนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็22ลบ20ลบ12ดอลนะครับแล้วก็กลับมาบวก10ดอลนะครับ แล้วก็กลับมาลบอีก33ดอลนะครับนะเริ่มโลภมากแล้วนะครับแล้วก็เริ่มตาปือแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้นอน นะครับแล้วก็ลบอีก4ดอลนะครับน่าจะมา24 25แล้วก็มาบวกอีก14ดอลนะครับนะฮะ2ดอลอันนี้ไม่นับแล้วกันนะครับมาลบอีก24ดอล นะฮะ ลบอีก19ดอลนะครับนะฮะ มาบวกอีก19ดอลนะครับนะฮะอันนี้ก็เกือบ30ไม้ได้แล้วนะครับลบ13นะครับ อันนี้บวก7นะฮะ ลบ5นะครับแล้วก็บวก8นะฮะ นี่ ลบ23ดอล แล้วก็กลับมาบวกอีก33ดอลนะครับ ลบ17นะฮะอันนี้ลบ17ลบ3แล้วก็กลับมาบวก7ก็คือไม้ล่าสุดนะครับเทรดตอนทุ่ม55นะครับ ตอนเริ่มเทรดนะครับ ที่ผมบวก 180% นะครับเนี่ยนะครับผมยังแคปไว้อยู่เลยนะครับลงทุนแค่5ดอล นะครับ <coughs> มีเงินเหลือนะครับ10ดอลนะครับรวมกันเป็น15ดอลนะครับ บวกมา10ดอลนะตอนนั้นนะครับนะฮะ ให้ทุกคนได้เห็นจุดเริ่มต้นนะครับ30กว่าไม้นะครับ หรือประมาณราวๆ40ไม้นะครับที่ให้ดูไปเมื่อตะกี้ นะครับ บวกนะครับน่าจะประมาณสัก เกือบ30นะครับลบ ประมาณ10นะครับนะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับไม้ที่ผมลบเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้เทรดผิดทางนะ แต่โดนกิน SL ไปก่อนหรือว่าโดน stop loss ไปก่อนคือเทรดถูกทางนะครับนะฮะ ที่ลบ 20-30 ดอลเนี่ยเทรดถูกทางนะครับแต่ผมรีบเข้าไปหน่อยนะครับนะฮะพอเข้าปุ๊บผมตั้ง SL นะครับกราฟเกิดความผันผวนสวิงแรงขึ้นไปกิน SL แล้วก็ร่วงลงมาสมมติว่าผมเทรดเปิด short นะฮะเทรดลง นะครับจริงๆอ่ะกราฟมันจะลงนั่นแหละแต่ผมดันไปเข้าก่อนนะครับนะฮะแล้วก็ตั้ง SL นะครับตามที่เราขาดทุนได้พอกราฟกิน SL เสร็จปุ๊บก็ร่วงเลยนะครับถ้ามันไม่โดน SL เนี่ยแทบจะไม่มีไม้เสียเลย หรือบางไม้ผมเปิด buy นะครับนะกราฟร่วงลงมากิน stop loss กรณีโดนทุบปุ๊บลากไส้ลงมา ร่วงลงมานะครับแล้วก็ทิ้งไส้ยาวๆแล้วก็เด้งขึ้นไป แล้วก็อีกหลายๆไม้ที่ทำกำไรเนี่ย เป็นไม้ที่ผมทำกำไรก่อนนะครับนะบางไม้ก็จริงๆไปได้อีกไกลเลยนะครับบางไม้ผมอาจจะได้เป็นหลายๆ100%เลยนะครับแต่ผมปิดกำไรก่อนนะครับหรือว่าผมตั้ง TP ไว้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ชน TP แล้วก็ทำกำไรได้ อันนี้ผมที่ผมวิเคราะห์ให้เล่นในกลุ่มนะครับนะก็เทรดตามกันได้จริงๆนะครับ ก็รวมๆกำไรทั้งหมดนะครับ ปั้นจาก10ดอลนะครับนะฮะก็ได้มาทั้งหมดน่าจะเกือบ400ดอล นะครับถ้านับจากเมื่อวานจนวันนี้ก็ประมาณ1วันเศษๆนะครับนะ ก็ไม่ได้เทรดทันตลอดนะครับมีพักบ้างมีหยุดบ้างนะครับนะฮะ ถ้าตามเป้าทุกไม้ก็น่าจะได้หลักพันเปอร์เซ็นต์นะครับแต่การที่จะปั้นพอร์ตจาก10ดอลขึ้นมาเป็นเกือบ400ดอลได้เนี่ย โอ้โหใช้ความพยายามสูงมากความอดทนสูงมากนะครับ10ดอลนะครับกลายเป็นเกือบ400ดอลนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยราวๆ 4,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 5,000% นะผมมานั่งคิดนะครับถ้ามีทุน90ดอลเนี่ยได้ 4,000% เนี่ยผมจะได้ 3,500 เหรียญ ราวๆประมาณแสนกว่าๆแต่ถ้าผมมีต้นทุนนะครับถ้าผมใช้ทุน900ดอลในการเทรด แล้วทำกำไร เหมือนวันนี้นะครับ 4,000% เหมือนกันทุน900ดอลเนี่ยจะกลายเป็น1ล้านบาทนะครับภายใน1วัน แต่นานๆที่จะมีเหรียญแบบนี้วิ่งให้เล่นนะครับนะผมก็ดูทุกวันแหละนะครับนะฮะแล้วก็ผมก็เทรดแบบนี้มานานแล้วนะครับซึ่งความรู้สึกของเราก็ไม่ได้เหมือนเดิมทุกวันนะบางวันก็มีสมาธิบางวันไม่มีสมาธิเทรดได้ก็เทรดเทรดไม่ได้ก็ไม่เทรดแต่ที่แน่ๆนะครับเราต้องมีวินัย นะครับมีแผน ได้ก็คือได้เสียก็คือเสียต้องรู้ว่าได้เพราะอะไรเสียเพราะอะไรนะครับอันนี้สำคัญมากต้องควบคุม อารมณ์จิตใจนะครับความโลภนะครับให้ได้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่บอกมีทุนหลักร้อยแล้วก็ ท้อแท้นะครับนะนี่นะครับผมให้ดูแล้วไม่ใช่แค่ครั้งแรกด้วยผมเคยทำคลิปนะครับหลายครั้งว่ามันเทรดผมเทรดแบบเนี้ยนะครับหลายครั้งมากนะครับไปดูคลิปเก่าได้ปั้นจากหลักร้อยไปหลายๆพันไปหมื่นก็มีแต่ คลิปเนี้ยนะครับรอบเนี้ยเป็นในรอบ1ปีกว่าๆเลยแหละนะครับที่ลองทำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ถือว่าชนะใจตัวเองนะครับนะแล้วก็เทรดได้มากกว่าเสีย นะครับซึ่ง ถ้าไม่มีเทคนิควิธีการนะครับ จะมาเทรดได้มากกว่าเสียไม่ได้แน่นอนนะครับจริงๆเทคนิควิธีการไม่มีอะไรมากผมใช้แค่เทคนิคก็คือ นะครับดูกราฟเปล่าๆนี่แหละนะครับนะฮะ คือ อาจจะเป็นความรู้และประสบการณ์ด้วยนะครับเหมือนเราดูกราฟมานานเลยประมาณนี้นะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยผมก็ดู volume นะครับในหน้ากระดานนะครับ MACD พวกเนี้ย RSI ในหน้ากระดาน แล้วก็อาจจะสลับมาดู RSI MACD นะครับใน TradingView บ้างนะครับดูโมเมนตัมนะครับดูแนวโน้มแค่นี้เองนะครับนะฮะคือแทบจะไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับนะผมก็เทรดแบบนี้มาตลอดนะครับหรือบางทีก็ดูแค่กราฟเปล่านั่นเองนะฮะ แต่การที่จะดูกราฟและวิเคราะห์ได้แบบนี้นะครับผมก็ฝึกฝนมาอย่างหนักดูกราฟมาอย่างหนักนะครับวันละ 10-20 ชั่วโมง นะครับนะกว่าจะผ่านมาได้ถึงจะห่างหายไปช่วงนึงพักไปช่วงนึง นะครับแต่พอเราอยากเทรดอยากกลับมาเก่งเราก็ต้องมาดูกราฟบ่อยๆนะครับนะดูกราฟนะครับไม่ต้องเทรดก็ได้นะครับมานั่งวิเคราะห์เล่นๆ นะครับนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะฮะผมเชื่อว่าคนที่ตั้งใจเรียนรู้ฝึกฝนนะครับนะมีความอดทนมีความพยายามมีความเพียรเนี่ย ยังไงก็ได้นะครับถ้าเราทำได้เราก็จะหาเงินง่ายมาก นะครับนะฮะแต่ขึ้นอยู่กับต้นทุนเราเหมือนกันนะถ้าเราทุนน้อยเราก็ต้องใช้เวลาเติบโตมากนะครับนะฮะตอนเสียก็ต้องคุมอารมณ์ให้ได้ว่าเสียนะครับนะไม่ใช่เสียปุ๊บใจร้อนไม่ไหวแล้วท้อแท้อะไรเงี้ยนะครับ เราก็จบแค่นั้นนะครับนะการเอาชนะใจตัวเองยากมากนะครับ ซึ่งผมก็เคยหลายครั้งที่ทุนจมนะครับ หยุดเทรดไปพักเทรดไปไม่มีเงินเทรดแล้วนะครับนะก็ต้องหาเงินมาเติมก็เป็นเหมือนกันนะครับก็จะผ่านอะไรมาได้นะครับแต่พอเรามีทุนน้อยเราก็ต้องใช้ความพยายามสูงนะครับเทคนิคการเทรดไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมทำคลิปสอนไว้หมดแล้ว นะครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมมาบอกว่า นะครับโอ้โหนะครับใช้ความอดทนพยายามสูงมากนะครับ และผมก็มีคลิปให้ดูด้วยนะครับเทรดตอนที่ผมเทรดสดนะมี3คลิปแล้วก็มีก่อนหน้านี้ทำคลิปลงไปแล้วไปย้อนดูได้เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันครับ เอาคลิปล่าสุดเลยนะครับนี่นะครับ เทรดเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับ ประมาณ1 ทุ่ม กราฟขึ้นทะลุแนวต้านนะครับนะแล้วก็มีการทิ้งไส้นะครับบ่งบอกถึงแรงขายนะครับนะเพราะว่ามันลากไส้ลงมาเลยนะครับแท่งแดงยาวแล้วก็ ผมดู volume หน้ากระดานนะครับ ผมเข้าไม่ทันหรอกนะครับแต่มาเข้าทีหลังนะครับแต่มั่นใจว่าลงต่อเห็นไหมฮะ ไม้นี้ก็นะครับเห็นไหมจุดที่ผมเข้า short เห็นไหมตรงนี้เลย นะครับ แต่เห็นไหมผมตั้ง TP ไว้ถ้ามันลงถึงเนี่ยผมจะได้48ดอลนะครับนะฮะเนี่ยเห็นไหมดู volume ขายนะครับนะฮะ MACD ก็ลง นะครับ แต่จังหวะนี้ผมกดมือขายเลยนะครับเห็นไหมได้มา33ดอลนะครับใช้เวลาไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะครับ มาดูอีกคลิปนะครับ ไม้นี้ผมเทรด buy นะฮะกราฟขึ้นสูงมากแล้วนะครับ ก็คือตอนที่มันขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วผมเพิ่งมาเห็นว่ามันขึ้นสูง แต่ผมมั่นใจว่าจะขึ้นต่อเห็นไหมผมดูจาก time frame 4ชั่วโมง ผมก็มาไล่ดูนะครับนะว่ามันเป็นเทรนนะครับ volume เขียวยังมีโอกาสขึ้นต่อ แล้วก็ใช้ประสบการณ์นะครับในการดูกราฟมาอย่างยาวนาน เห็นไหมบวกมา 65% นะครับ ผมใช้ต้นทุน 29 ดอลนะ บวกมา 19 ดอลแล้ว นะครับไล่มา 1 ชั่วโมงนะครับ เห็นไหม MACD volume เขียวนะครับ นะฮะผมก็ไล่ปรับดู นะครับนี่อันนี้ก็เป็นการยก low นะครับนะฮะ1 2 3นะครับนะลักษณะขึ้นแบบขั้นบันไดนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยเทรดแล้วก็เรียนรู้มานะครับจริงๆ ถ้ากราฟขึ้นสูงแล้วเนี่ย FOMO แล้วบางคนไม่กล้าเล่นนะครับ บางคนจะประกันความเสี่ยงคือไม่เล่นไม่แตะเลย แต่ผมมั่นใจว่าจะขึ้นต่อ ผมยังชอบเลยแบบนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ปรับมา 15M ยก low นะครับ2จุดนะครับ ตรงนั้นเป็นแนวต้านมีการทิ้งไส้นะครับ กราฟพยายามที่จะดีดขึ้นแต่เหมือนจะไม่ผ่านนะครับนะฮะ ผมก็เริ่มเตรียมจะ TP อันนี้คือลักษณะขึ้นนะครับทรงกราฟนะฮะ เป็นขั้นบันไดนะครับ แล้วก็เป็นเทรนใน time frame 5 นาที นะครับ เห็นไหมฮะ บวกมา 85 แล้วนะครับนะ กำไร 20 กว่าดอลอันนี้ผมปรับมาดู Trading View ครับ เห็นไหม RSI MACD นะครับใน time frame 1 วันโอ้โหขึ้นนะครับ ขึ้นสวยมากนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงก็ยังขึ้นต่อได้อีก นะครับ MACD เนี่ยเขียวนะครับ เป็นภูเขาครึ่งลูกแล้วนะครับ อันนี้ประสบการณ์นะครับ ผมจะดูเส้น MA สีเหลืองนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ แนวโน้มขึ้น ผมก็มองว่าขึ้นต่อ นะครับ อันนี้ปรับมาที่ 1 ชั่วโมง ผมก็มั่นใจว่าจะขึ้นต่อแบบนั้นนะครับนะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ดูมานานนะครับนะฮะ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ช่วยแล้วนะครับ อันนี้เส้นม่วงก็จะตัดขึ้นประมาณนั้น เป็นการคาดการณ์นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ปรับมาที่ 15 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนมันขึ้นแล้วก็มีการเทขายนะครับ ย่อตัวลงแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะขึ้นต่อ เห็นไหมครับ สุดท้ายไม้นี้บวกไปเท่าไหร่ เห็นไหม ลงทุน 29 ดอลบวกมาทั้งหมด 50 กว่าดอลนะครับ 170 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้ตอนนี้ลงแรงมากสรุปผมไม่ได้เทรดนะครับทำคลิปอยู่ นะครับ ก็พลาดโอกาสไป เห็นอะไรไหมครับว่า ถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างนะครับนะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีท้อบ้างนะครับถอดใจบ้างนะครับ เชื่อเถอะครับ ถ้าเรากลับมาดึงสตินะครับปลุกไฟในตัวได้นะครับ ทบทวนฝึกฝนนะครับ ยังไงก็กลับมาได้แน่นอนนะครับนะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนะหวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นความรู้นะครับนะน่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆหลายๆคน นะครับนะฮะซึ่งตัวผมเองก็ทำคลิปสอนฟรีไว้เยอะมากนะครับ ไปหาย้อนดูนะครับ สอนเทรดผมก็สอนนะครับ อยากเรียนหรืออยากจะเข้ามาสอบถามเฉยๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนถ้าคิดว่าไม่อยากเสียค่าคอร์สนะครับนะฮะ ผมเองก็ไม่ได้สอนบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับโอ้3-4 เดือนสอนครั้งหนึ่งเมื่อก่อนผมสอนเดือนหนึ่ง2รุ่น2รุ่นนะครับ นะฮะตอนนี้ก็ถ้าใครอยากมีเทคนิควิธีการแบบนี้นะครับ ดูคลิปฟรีได้ในช่อง YouTube หรือจะเข้ามาสอบถามการเรียนได้นะครับนะฮะตอนนี้ผมก็กำลังจะเริ่มกลับมาเทรดทองคำนะครับนะฮะทำกลุ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใครอยากจะสมัครลิงก์เทรดทองคำ นะครับ MT5 นะครับ เข้ามาในกลุ่มก่อนนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับกลุ่มพูดคุยปรึกษาวิเคราะห์กราฟก็อยู่ใต้ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้แนวทางและความรู้นะครับนำไปปรับใช้กับตัวเองทั้งมือเก่ามือใหม่ นะครับหรือใครอยากจะเริ่มต้นก็ลองเรียนรู้ดูนะครับไม่มีอะไรยากนะครับเกินความสามารถเราหรอกถ้าเราตั้งใจนะครับเห็นไหมทุนหลักร้อยไปหลักหมื่นได้แต่มันก็ไม่ใช่ตลอดถ้าไม่มีเหรียญไม่มีตัววิ่งแบบนี้ก็เล่นยาก แต่เชื่อเถอะครับ ถ้าตั้งใจจริงๆนะครับการเทรดทำเงินแบบนี้มันทำได้ง่ายมากแต่ก็ต้องสู้กับอารมณ์และจิตใจตัวเอง นะครับนะมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามานะครับนะฮะอยากให้ดันคลิปนี้เยอะๆนะครับจะเป็นประโยชน์ในอนาคต นะครับนะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะครับบางคนเลิกไปแล้วกลับมาดูได้นะครับดูอะไรซ้ำๆที่มันเป็นประโยชน์ก็เตือนสติได้ดีเหมือนกันนะครับนะฮะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะฮะเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปนะครับนะฮะสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาในกลุ่มไลน์ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ